คุณครับ
โอ้ เน่ ถือให้มันดีๆหน่อยสิหกไปแล้ว
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ พอดีว่ามือผม
ถือดีๆหน่อยสิ เละเทะหมดแล้วเนี่ย
เจ้านายคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มุกจัดการเองค่ะ
เฮ้ย
งั้นผมขอสั่งกาแฟเพิ่มอีกหนึ่งแก้วครับ
ถ้าสั่งอีกแก้วนึงอ่ะก็ต้องจ่ายเงินนะแก้วที่สองฉันไม่ให้กินฟรีหรอก
เจ้านาย ทำไมเจ้านายต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะ
เธอจะจ่ายเงินให้เขาไหมแก้วที่สองอ่ะหักเงินเดือนเธอมาจ่ายไหม ไม่ต้องพูดมากไปเอาผ้ามาเช็ด
ค่ะ
ต้อง ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมลืมเอากระเป๋าตังค์มาครับ งั้น เอาสร้อยมัดจำก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเงินมาจ่ายคืน
นี่ ถ้าไม่มีเงินเนี่ย ทำไมไม่อยู่บ้านฮะออกมากินกาแฟข้างนอกทำไม ไม่ใช่ออกมาทำตัวให้น่าสงสารไปวันๆ ไม่มีเงินก็ไปทำมาหาเงินสิ ตีหน้าเศร้าอยู่ได้ อุ้ย สมัยเนี้ยของยิ่งแพงๆอยู่ด้วย ใครเขาจะมาให้กินฟรีตลอดไม่มีหรอกนะยะ ไม่มีเงินก็ออกจากร้านฉันไปไป เลอะเทอะหมดเลยอะ สร้อยก็ไม่ใช่ทองให้ไว้ทำไมก็ไม่รู้
เอาชาเย็นปั่นแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ขนมปังปิ้งราดซอสสตรอเบอรี่แผ่นหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ มุกไปปิ้งขนมปังให้แผ่นหนึ่งราดซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ได้
ชาเย็นได้แล้วนะคะ
กลิ่นอะไรไม่ไหม้อ่ะ
ว้าว
มีควันด้วย ตายแล้วถ้าไฟไหม้ทำไงเนี่ย ฉันไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยคุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่จ่ายเงินเลยโอ๊ยตามุกอะไรอ่ะ
ขนมปังไหม้ค่ะ
โอ๊ยทำไมไม่ดูให้มันดีๆอ่ะ เสียของหมดแล้วเนี่ย
เจ้านายคะ ทำไมเจ้านายไม่จ้างพนักงานเพิ่มล่ะคะ มุกก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ ทำงานทุกอย่างคนเดียวแบบเนี้ย
ทำคนเดียวที่ไหนเล่าฉันก็ช่วยชงกาแฟอยู่เนี่ยโอ๊ย โอ๊ย ค่าแรงสมัยเนี้ยยิ่งแพงๆอยู่ด้วย ไปจ้างเพิ่มยังไงไปดูในครัวไปควันไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
โอ๊ย
เจ้านาย นี่มันสร้อยของผู้ชายคนนั้นนี่คะ
ก็เอาไปทิ้งถังขยะสิของไม่ได้มีค่าจะเก็บไว้ทำไม
เสียดายนะ
ไม่ต้องไปเสียดาย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอากาแฟมาแก้วหนึ่ง กูหิว
กาแฟนะคะสักครู่ค่ะ
เร็วดิ
เดี๋ยวฉันชงเอง
เร็วดิ
กาแฟได้แล้วค่ะ ค่ากาแฟกับค่าขนมทั้งหมดนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ทำไมต้องจ่ายด้วยอ่ะ
ก็คุณสั่งเครื่องดื่มแล้วก็เอาขนมมาทานจนทั้งหมดถาด ก็ต้องจ่ายเงินค่ะ
ยังต้องจ่ายอยู่ปะ อยากไส้แตกไง
ไม่ไม่จ่ายก็ได้ค่ะ
เงินในแก้วนี้อะไร เอามาให้หมด เร็วดิป้า
ค่ะได้ค่ะมุกไปเอาเงินในเก๊กัน
ค่ะ
ไม่ต้อง ป้าไปคนเดียว มานั่งนี่ดิ มานั่งนี่ดิ
ค่ะ
มีแฟนหรือยังจ๊ะน้องสาว
ยังไม่มีค่ะ
ขาว แน่น อวบแบบเนี้ย พี่ชอบนะจ๊ะ
นี่เงินทั้งหมดในร้านค่ะ
ทำไมมีแค่นี้อะป้า
ทางร้านก็มีแค่นี้แหละจ้ะ
ป้าแอบซ่อนเงินปะเนี่ย ถอดเสื้อผ้าออกมาเดี๋ยวนี้ ถอดเสื้อผ้า
ทำไมต้องถอดด้วยล่ะ
ก็จะดูไงว่ามีเงินอยู่นั้นหรือเปล่า
อุ้ยไม่มีหรอกฉันฉันไม่ได้ซ่อนเงินหรอก
เร็วๆดิ
เอ่อสวัสดีครับผมมาจ่ายค่ากาแฟที่ค้างไว้เมื่อวานครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องจ่ายก็ได้ฉันไม่คิดเงิน
ไม่จ่ายไม่ได้นะครับผมต้องการไถ่สร้อยเส้นนั้นคืน สร้อยผมอยู่ไหนครับ
สร้อยอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มึงพิการเหรอวะ น่าสงสารว่ะ
ผมขอสร้อยผมคืนด้วยครับ เอาเอาเชือกเอาเชือกมามัดเขาก่อนครับ คุณน้าคุณน้าโทรหาตำรวจเลยครับผม
ได้ค่ะ
กาแฟค่ะ แก้วนี้ฟรีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ช่วยพวกเราไว้
หืมก๋วยเตี๋ยว ฟรีเลยเหรอ
ฟรีค่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้านายคะ พี่เขาอุตส่าห์ช่วยเราไว้นะคะ ถ้าพี่เขาไม่ได้ช่วยไว้เนี่ย เจ้านายโดนยิงไส้แตกแน่ ต้องตอบแทนเขาสิคะ
ก็ได้ งั้นวันนี้กินกาแฟฟรี
อืม ทุกวันค่ะ
ฮะ ทุกวันเลยเหรอ โอ๊ย ก็ได้ งั้นต่อไปเนี้ย กินกาแฟฟรี ทุกวัน
เยี่ยมมากค่ะเจ้านาย
โอ๊ย ใช่ว่าขายดีสักหน่อย
อืม